วันนี้พามาชมที่ดิน ติดคลองน้ำนะพี่ แปลงนี้สวยนะพี่ ติดลาดยาง ที่เราอยู่ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งคลอง แต่แปลงของที่ดินเนี่ย จะมีทางเข้าอยู่ด้านเหนือบนเราไป คือด้านโน้นฮะ จะมีทางข้ามไป หาแปลงเรานะ แปลงเรานี่ติดคลองเลยนะ ติดคลองน้ำเนี่ย ความ กว้างของหน้าแปลงเนี่ย ประมาณ 120 เมตรน่าจะได้นะ อันนี้เนื้อที่6ไร่3งานเกือบ7ไร่พี่6ไร่3งานเกือบ7ไร่ อันนี้เจ้าของขาย ไร่ละ700,000นะพี่นะ700,000 บาท ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ด้านหน้าของแปลงก็จะเป็น วิวเขานะวิวเขา อันนี้หมอกลงเขาไม่ไกลนะ จากที่ผมยืนอยู่เนี่ยรัศมีน่าจะอยู่ประมาณ2 กิโล แต่ก็มองเห็นเขาแบบชัดเจนตอนนี้ ช่วงเช้าอยู่ ที่มองเห็นเขาแบบเป็นเงาเป็นหมอกหมอกเยอะฮะหมอกฝนนะ หมอกฝน อันนี้ก็จะเป็นวิวเขาด้านหน้าแปลงนะ หน้าแปลงวิวเขา ด้านข้างนี่คือ ของแปลงนี่คือติดลำธารทั้งหมดเลยนะไม่ใช่คือติดคลองน้ำพี่ คลองน้ำ กว้างมากเลยประมาณ120 เมตรไม่น่าจะ ขาดนะน่าจะประมาณนี้ในพื้นนาในพื้นที่ก็จะเป็นพื้นนานะ พื้นนา อันนี้ผมยืนอยู่ฝั่งถนน ที่ของเราทั้งหมดเลย เป็นพื้นนา อันนี้ขึ้นที่ ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ติดคลองน้ำใสๆนะพี่ เห็นไหม น้ำเยอะมากช่วงนี้ เนื้อที่6ไร่3งานเกือบ7ไร่เนาะไร่ละ700,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อครับ 0923804583 การเดินทางสะดวกครับ การเดินทาง ก็มาจากรังสิต กรุงเทพนะกรุงเทพรังสิตก็ประมาณสัก80 โล 80 โล ประมาณ80 โลน่าจะถึงที่ตัวอำเภอบ้านนา ฮะเดินทางง่าย จาก พอมาถึง รังสิตนครนายกนะพอถึงอำเภอตัวอำเภอบ้านนาแล้วแยกเข้ามาเลยครับ แยกมาตัวอำเภอบ้านนา แล้ววิ่งได้2ทางนะเส้นบ้านนาแก่งคอยก็ได้ จะวิ่ง เส้นบ้านนาในโรงเรียนในร้อยจบลก็ได้ ประมาณ12กิโลถึงแปลงครับ12กิโลถึงแปลง พื้นเราก็จะเป็น ทุ่งนาทั้งหมดเลยที่เห็นต้นไม้ใหญ่หนึ่งอันนั้นคืออยู่ในแปลงนะ ที่เราก็จะแนวเขต ไปนู่นฮะ เขตทั้งหมด อันนี้ก็จะติดคลองน้ำเลยนะ กว้างมากเลยพี่ เป็น100 เมตรนะ สนใจครับติดต่อครับ092 380 4583ครับ